สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรพาทุกคนมาดูมะพร้าวทะเลทรายใบองุ่นนะคะ ต้นนี้นะคะที่ตอนนี้เขามีฝักมีเมล็ดนะคะ แล้วก็ มุมเกษตรจะพามาดูลักษณะเมล็ดของเขานะคะ เพื่อนๆ ฝักนี้จะเป็นฝักที่ เขาแก่แล้วนะคะ แล้วก็เขากำลังจะหล่นนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็นี้จะเป็นลักษณะเมล็ดของเขานะคะ นี่เป็นลักษณะเมล็ดของมะพร้าวทะเลทรายนะคะ เวลาที่เขาแก่เต็มที่เนี่ยเขาก็จะดีดออกมานะคะ แต่นี้ก็คือเขาดีดไม่พ้นเขายังติดอยู่นะคะ นี่ก็เป็นเมล็ดของมะพร้าวทะเลทรายนะคะ เราสามารถที่จะเอาเขาไปเพาะได้เลยนะคะ เก็บไว้สัก2อาทิตย์ก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่จะเอาไปเพาะเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าการที่เราหล่นหลุดแล้วนะคะ การที่เราเอาเขาไปเพาะเลยเนี่ยบางทีเขาก็จะงอกช้านะคะ แต่งอกนะคะ แต่ว่าเขาแค่งอกช้าแค่นั้นเองนะคะ เพื่อนๆ เมล็ดที่เขาไม่ยอมหลุดนะคะ บางทีเขาก็เป็นเมล็ดที่ฝ่อนะคะ ไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ มะพร้าวทะเลทรายเป็น ยูโฟเบียนะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งที่เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็ เขาโตไวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูฝักนี้นะคะ ฝักนี้ก็จะเป็นอีกฝักหนึ่งนะคะ ที่เขาเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็จะมีเมล็ดที่เขาดีดกำลังเริ่มที่จะดีดออกมานะคะ เพื่อนๆ ถ้าดีดออกมาเพื่อนๆก็เก็บแล้วก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เราควรที่จะเอา อะไรมาครอบเอาไว้นะคะ ในกรณีที่เราต้องการที่จะเก็บเมล็ดเขาไว้เพาะเนี่ย เราต้องเอาอะไรมาครอบ เพราะว่าบางทีมะพร้าวทะเลทรายเขาก็ดีดนะคะ โดยที่เราไม่รู้นะคะ เพื่อนๆ ควรที่จะหาอะไรมาครอบเอาไว้นะคะ อย่างมุมเกษตรเนี่ย มุมเกษตรชอบที่จะใช้เป็นถุงตาข่ายนะคะ ที่มีเชือกมัดมาครอบ แล้วก็เวลาที่เขาดีดเขาก็จะอยู่ในถุงนะคะ เคยเอาเป็นถุงซิปมาครอบนะคะ พอถุงซิปเนี่ยเวลาที่เรากดถุงให้เขาปิดเนี่ย บางทีนะคะ ถ้าเรากดแรงไปเขาก็จะไปบีบก้านของ ฝักของเขานะคะ แล้วพอบีบปุ๊บเนี่ยก็คือเขาช้ำเขาก็จะเน่าไปนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็มุมเกษตรก็จะถ้าจะเก็บมะพร้าวนะคะ มุมเกษตรก็จะใช้เป็นถุงตาข่ายนะคะ ที่ มีเชือกรัดนะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็จะเอามาใส่แล้วก็รัดเบาๆนะคะ เพื่อนๆ ถุงตาข่ายเป็นยังไงนะคะ วันนี้มุมเกษตรไม่ได้เอามาเป็นตัวอย่างนะคะ ถุงตาข่ายก็คือถุงที่เวลาที่แบบ เป็นถุงอะไรนะ เขาเรียกว่า เป็นถุงตะข่ายเวลาที่เราไปงานแต่งแล้วเขาใส่ของชำร่วยอะไรพวกนี้ที่หรือว่าเราไปซื้อเครื่องประดับแล้วก็บางร้านเขาก็จะมีเป็นถุงตะข่ายอะค่ะแล้วก็จะมีเชือกรัดเหมือนกระเป๋าหูรูดอะค่ะก็เล็กๆอย่างนั้นอะก็คือเราเอามาครอบแล้วเราก็รัดไว้นะคะเดี๋ยววันหลังมุมเกษตรจะเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะคะแต่ว่าวันนี้มุมเกษตรไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะเพื่อนๆ ก็ เป็นเทคนิคนะคะในการเก็บมะพร้าวนะคะการขยายพันธุ์มะพร้าวเนี่ยเราสามารถที่จะเพาะเมล็ดแล้วก็แยกหน่อนะคะเราสามารถที่จะเอาหน่ออย่างหน่อข้างล่างนี้เนี่ยเราสามารถที่จะจับเขาแยกได้นะคะมีฝักเล็กๆนะคะเขากำลังเริ่มดีดเหมือนกันนะคะ ที่จริงถ้าแบบเราปลูกเขาไว้ในกระถางหรือว่าบางทีถ้าเขาดีดออกมาเนี่ยเขาก็จะไปเจริญเติบโตตามซอกตามมุมนะคะตามถุงของแคคตัสต้นอื่นๆนะคะเดี๋ยวมุมเกษตรจะพาทุกคนไปดู มะพร้าวนะคะแต่ว่าเป็นมะพร้าวตัวธรรมดานะคะที่เขาเจริญเติบโตตามซอกต่างๆนะคะ ก็สำหรับใบองุ่นของมุมเกษตรก็จะมีอยู่ต้นเดียวเพราะว่ามุมเกษตรเนี่ยไม่ได้ขยายพันธุ์เขาเลยนะคะก็คือยุ่งหลายอย่างนะคะก็เลยไม่ได้มาสนใจนะคะอีกสักพักหนึ่งก็คงจะเก็บเมล็ดแล้วก็เอามา แบ่งขายในราคาจับต้องได้ให้เพื่อนๆนะคะสำหรับมะพร้าวทะเลทรายนะคะจริงๆเขา เรียกว่า เขาให้ฝักมาตลอดเลยนะคะแต่ว่ามุมเกษตรไม่ได้สนใจที่จะเก็บเมล็ดแค่นั้นเองนะคะถ้าเก็บเมล็ดเนี่ยก็คงได้จำหน่ายหลายชุดแล้วแหละนะคะแล้วก็คงเพาะได้ปริมาณเยอะแล้วนะคะแต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยไปโฟกัสอยู่ที่พวกแคคตัสเป็นส่วนใหญ่นะคะพวกยูโฟเบียมุมเกษตรไม่ค่อยได้สนใจนะคะยูโฟเบียจริงๆมุมเกษตรมีแค่ ตัว ซากุระทะเลทรายกับมะพร้าวนี่แหละนะเดี๋ยวมุมเกษตรจะพาไปดูมะพร้าวที่เขาเจริญเติบโตตามซอกของถุงนะคะ เนี่ยเห็นไหมนี่ก็จะเป็นเมล็ดมะพร้าวที่เขาดีดแล้วก็หล่นตามซอกตามถุง ตามพื้นดินนะคะแล้วก็เขาก็งอกออกมานะคะนี่นะคะต้นเล็กๆนะคะจริงๆเขามีไปทั่วเลยนะคะแต่มุมเกษตรเพิ่งจัดแปลงนะคะแล้วก็นี่เห็นไหม ต้นเล็กๆเนี่ยค่ะเห็นไหม นู่นก็มีนะคะเขาเวลาเขาดีดแล้วเขาก็จะ เขาเรียกว่า เขาหล่นไปถึงไหนเขาก็จะเจริญเติบโตอยู่ตรงนั้นนะคะเห็นไหมตามซอกนี้นะคะสมบูรณ์มากนะคะ มะพร้าวเนี่ยเขาเป็นไม้อีกตัวหนึ่งนะคะที่เจริญเติบโตได้ดีนะถ้าเกิดว่าเรา มุมเกษตรจะโรยไว้ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็เกิดนะคะถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้เพาะเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาหล่นของเขาเองเขาก็จะเกิดของเขาเองเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมุมเกษตรจะพาไปดูยูโฟเบียของมุมเกษตรต้นหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นยูโฟเบียอีกต้นหนึ่งของมุมเกษตรนะคะคือตัวซากุระทะเลทรายนะคะเพื่อนๆเขาออกดอกยาวนานมากนะคะ ออกดอกยาวนานนะคะแล้วก็น่ารักมากนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเลี้ยงไม้ที่เขาดูน่ารักกระจุมกระจิมนะคะเอาเป็นจัดเขาเป็นบอนไซได้เนี่ยแนะนำตัวนี้เลยนะคะมะพร้าวทะเลทรายไม่ใช่มะพร้าวนะคะตัวนี้เป็นยูโฟเบียนะคะเดี๋ยวมุมเกษตรจะทำคลิปเกี่ยวกับยูโฟเบียให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะช่วงนี้ดอกเขาก็จะเริ่มรวยแล้วนะคะแล้วก็ ต้นอ่อนเขากำลังจะเกิดนะคะปกติยูโฟเบียเนี่ยเขาจะมาบานช่วงปลายปีนะคะแต่ว่าต้นนี้เนี่ยตั้งแต่ เหมือนจะเป็นปลายเดือนตุลา มกราตุลา พฤศจินั่นแหละเขาก็เริ่มบานนะคะบานยาวนานจนถึงตอนนี้เดือนมีนานะคะเขาก็ยังบานอยู่นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆตามคลิปเก่าๆของมุมเกษตรเนี่ยก็คือยูโฟเบียต้นนี้เขาบานมานานแล้วนะคะคุ้มมากนะคะสำหรับต้นนี้นะคะเขาบานยาวนานมากสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีนะคะควรที่จะมาหามาสะสมเอาไว้นะคะสำหรับยูโฟเบียนะคะ ต้นนี้เป็นซากุระทะเลทรายนะคะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูมะพร้าวใบองุ่นของมุมเกษตรนะคะแล้วก็เลยพามาดู มะพร้าวตัวนี้เป็นมะพร้าวธรรมดาแล้วก็มาดูยูโฟเบียของมุมเกษตรอีกต้นหนึ่งก็คือซากุระทะเลทรายนะคะแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ